ผู้ชมทางบ้านครับ ตอนนี้เรากลับเข้ามาสู่ช่วงของ Smart Makeover ดีไซน์คุณดูดีได้ในแบบฉบับที่คุณคุณจะเป็นนะครับ เพราะตอนนี้เราไม่ได้ดีไซน์หน้านะ เรามาดีไซน์ตัว งงละสิใช่ไหมครับ ตอนนี้เราจะดีไซน์ตัวเราเองพี่หมอ เพราะว่าเราแอบมีนิดหนึ่งมีใครบางคนแถวนี้แอบกัดเราเล็กๆ บอกว่าเรามีเหนียงบารมี
อืม
ที่ด้านหลัง
คนเขาชอบบอกว่าพี่อะดูอ้วนแต่พี่อะไม่ได้อ้วน
เออ พี่หมอแอปอีกแล้ว
ใช่แล้วก็ชอบบอกว่าเราอะดูผอมจริงๆแล้วไม่เลยนะครับนี่ห่วงยางมันเริ่มเลยนะครับเขาอะ
ทำไมฮะ ก็นิดนึงใช่ไหม
แอบมีมาตั้งแต่เกิด
สามสิบห้าแล้วไม่ใช่เอาไม่ใช่ยี่สิบห้านะพี่หมอ
แล้วขอโทษนะครับที่เห็นแค่นี้เนี่ยนะครับไม่ใช่ไม่ใช่เยอะนะไม่ใช่น้อยนะทำมาแล้วส่วนหนึ่งแต่ก็ยังเหลืออยู่
ฮะ โอ้ยแรงอ่ะ อะไรอ่ะ พี่หมอเราไม่เคยทำอะไรกับหน้ากับตัวมันนะพี่หมอ
เออไม่ทำอะไรเลย
ฮะนิดนึงนะผู้ชมทางบ้านเออใช่
ดูดีตั้งแต่เกิดเออ
อ่ะพี่หมอช่วยช่วยทำนิดนึงว่าพี่หมอจะทำอะไรให้
ก็วันนี้ก็มีเครื่องอะไรนะ
เออ
ซึ่งบางคนไม่อยากเจ็บตัวใช่ไหม
ค่ะ
ไม่อยากเจ็บตัวเขาก็เอ่อมีเครื่องที่ช่วยลดกระชับสัดส่วน
อืม
ซึ่งสามารถ
อืม
เห็นผลได้ทันทีหลังจากที่ทำในครั้งแรก
เนี่ย
ใช่เลยค่ะ
อ่านะครับนะเพราะฉะนั้นไอ้เครื่องพวกนี้เนี่ยไหนลองอธิบายหน่อยซิว่ามันทำงานยังไง
ได้ค่ะก็วันนี้นะคะ
อืม
เครื่องที่เราจะมาอ่า make over พี่เป้กันเนี่ย ก็จะ
อ่า
จ้า
เป็นเครื่อง Vela 2 ค่ะ
ได้
จ้า
ซึ่งสามารถลดสัดส่วนกระชับเซลลูไลท์ได้ทุกบริเวณของร่างกายเลยนะคะ
อืม
นี่พี่เอาตัวเข้าแรกเนี่ยน้องพี่ทำไม่ดีนะ
เดี๋ยวก่อนมันใช้หลักการอะไร
อ่าอันนี้เราจะใช้ความร้อนแล้วก็เอ่อแรงนวดมา
อ่า
combine กันก็คือ
ความร้อนกับแรงนวด
ใช่ ใช่ค่ะ
อืม
อืม
ระหว่างทำเราก็จะรู้สึกผ่อนคลายไปด้วยอุ่นๆแล้วก็มีอะไร
อย่างนี้เราก็เอาเตารีดร้อนๆมานวดก็ได้นี่
เอ้ยน้องเอาตอรี่ให้พี่อันหนึ่งได้ไหม
ก็มันก็มีความร้อนกับ
ไม่ใช่ ค่ะ
อ่า
แรงนวดอะไรนะ
แต่อันนี้เป็นความร้อนลึกจาก RF ค่ะ เราจะใช้ RF
RF โอเค
อ๋อเอ๊ะก็แปล
ใช่ก็เน้นร้อนลึก
อืม
ว่ากระชับด้วยจะสิ
ได้แน่นอนค่ะ
อ่า
โอ้ยน้องรีบ
อืม
กระชับด้วย
ทำได้ไหมนี่พี่เดือดเนื้อร้อนใจมากแล้ว
ใช่
ยินดีเลยค่ะ
ไหนขอดูหน่อยขอดูหน้าตามันหน่อยนิดนึงอ่าหน้าตาหัวมันอ๋อนี่นะครับก็เขาจะมีหัวอย่างนี้
นี่นะคะ
น้องไม่ใช่ผิดหัวนะไปหยิบหัวพี่ไปไม่ได้นะ
มันคล้ายๆมันคล้ายๆกับอะไรนะคล้ายๆปากปลาเนาะ
ปากโอหรือเปล่า
แล้วไอ้ตัวนี้มันก็จะจะหมุนดูดเข้าไปใช่ไหมดูดเนื้อเราเข้าไป
ไม่ใช่ ค่ะ ใช่ มันก็จะเป็นลูกกลิ้งนวดไป
ก็คือเป็นแวคคูอัมเป็นแรงดูดแล้วไงต่อแล้วมีแสงป่ะ
มีแสงอินฟราเรดค่ะ
อินฟราเรดช่วยอะไร
อืม
กระชับผิวด้านบนเลย
กระชับผิวข้างบนแล้วก็
อืม
ใช่ค่ะ
มีคลื่น RF
ถูกต้องเลยค่ะ
ทำให้เราร้อนลึกๆข้างใต้ใช่ไหม
ใช่ค่ะ
อืม
ครับดังนั้นไม่เหมือนเตารีดนะครับท่านผู้ชมว่าถ้าเตารีดเนี่ยมันร้อนข้างบนผิวไหม้ก่อนที่ไขมันจะสลายแต่อันนี้เนี่ยมันส่งคลื่นลงไปชั้นลึก
อืม ครับ อืม
ทำให้ความร้อนมันเกิดการ burn ของ fat ชั้นล่าง
อืม อืม
แล้วก็เกิดความกระชับด้วย คือได้ทั้ง burn ด้วยได้ทั้งกระชับด้วย
อืม โอ้ย
แล้วก็เห็นได้ในครั้งแรกที่ทำด้วยใช่ไหมครับ
ใช่ค่ะ
ทำเลยไหมครับเพราะโดน
นะ
ผลให้ดูได้เลยค่ะ
เพราะโดนเพราะเพราะโดนพี่หมอตบตบเนื้อตลอดเลยเนี่ย
เออ ใช่ดีแล้วอันนี้เนี่ยเราจะก็เอามีครีมมีอะไรนวดนะครับแต่ท่านผู้ชมครับนะครับ
อ่าฮะ
จะมีอะไรได้มาด้วยความอย่าเพิ่งจะมีอะไรได้มาด้วยความยากง่ายใช่ไหมครับนะ
ขอ เริ่มเลยนะคะ อ่าโอเค
เออ
จริงๆแล้วถ้าเกิดเราใช้โปรแกรมอย่างนี้เรานวดอย่างเดียวก็พอ แต่ถ้าจะให้ได้ผลนะควรจะ
อ่า
ชัดเจนมากขึ้น
ใส่ไฮยาเลสนี่พี่เตรียมมาให้แล้ว
อ๋อ โปรแกรมหนึ่ง
อ๋อ
fat burn fat burn
ใช่ใช่นะก็คือ
ได้เลย
เนี่ยสุดยอด
ว่าเมื่อกี้บอกเขาว่าไม่มีเข็ม แต่จริงๆแล้วเราหลอกนะครับ
เออ เออ
เพราะว่าจริงๆแล้วพี่หวังดีนะ เพราะว่าไอ้ยาตัวนี้เนี่ย
เออ เออ
คนไข้ใช้แล้วติดใจมาก
งานสัมมนาสวยกระชากวัยครั้งที่ 3 พลาดไม่ได้ครับ เพราะจัดวันที่ 10
อืม
พฤศจิกายนนี้ที่จะถึงนี้รีบสำรองเข้ามานะครับ ก็เออเขาเรียกว่าค่าบัตรเนาะเข้ามาก็ค่าอาหารกลางวันแล้ว coffee break
ใช่ คือจริงๆเอ๊ะไอยาตัวเนี้ยนะ
300 บาท
ยาตัวเนี้ยเนี่ยมันจะต้องเขาเรียกว่านวด
ค่ะ
ต้องนวดแต่นี่เราใช้เครื่องนี้ไปเลยเราก็ไม่
อืม
ใช่
ต้องมานั่งนวดให้เมื่อยมือนะครับ
โอ้ เอาเลยครับ
งั้นเริ่มเลยนะคะ
อืม
เริ่มเลยเริ่มเลย
จ้ะเริ่มได้เลย
สเปรย์ลงนิดหนึ่ง
อ่า
เพิ่มความชุ่มชื้น
อืม
อ๋อ อ๋อสเปรย์นี่เป็นตัวเพิ่มความชุ่มชื้นใช่ไหมครับ
ใช่ค่ะ
ใช่
แปลว่าใช้เสร็จนี่ก็ไม่ต้องทาอ่าไม่ต้องเช็ดไม่ต้องทำความสะอาดเลยคือใช้เออ
ใช่ค่ะอันนี้เป็น
อืม
คือบำรุงผิว
มอยเจอไรเซอร์บำรุงผิวไปด้วยค่ะ
โอ้ยสุดยอด
ถ้าถ้าที่บ้านเอ่อไอ้ครีมตัวนี้ไม่มีเราใช้มาการีนได้ไหม
ไม่ได้
ไม่ได้
จริงเหรอพี่หมอเรื่องจริงเหรอ
แล้วเข้าเตาอบไมโครเวฟไงคือที่บ้านเคยใช้
เริ่มนะคะ พี่เป้เริ่มนะคะ
ค่ะ
ไมมาการีนอะไรอย่างเงี้ย
หนึ่งสองสาม
โอ้ย
อืม
อ้าวอย่าสิคะ
ว่า
ไม่มีอะไรเลยอ่ะ
เป็นไงบ้าง
อืม
ผู้ชมทางบ้านสบายมากชิวๆมาก
คะ
ที่บ้านเขาเรียกว่าชิลชิล
อืม อืม
ชิลมาก อ่าเห็นไหม
อืม รู้สึกเหมือนยังไงบ้างในสัมภาษณ์หน่อยซิความรู้สึก
สบายดีค่ะ
ไม่ค่อยรู้สึกอะไรแต่รู้สึกว่ามันจะมีความร้อนหน่อยๆนะไอ้เป็นเขาเรียกความอุ่นๆนะครับ
อ่า
ใช
ยังไม่ค่อยรู้สึก
อ่า
่
อะไร
ส่วนใหญ่แล้วประมาณกี่นาทีจ้ะน้องโอ
อ่าสิบห้าถึงยี่สิบนาทีก็เพียงพอค่ะ
สิบห้าถึงยี่สิบนาทีต่อ
อืม
ใช่
area ด้วยสิ
ใช่ค่ะ
ต่อ area แล้ววันหนึ่งสมมติว่าถ้ามีเวลาสักวันหนึ่งเลยทำตั้งแต่ต้นแขนเอ่อแผ่นหลังท้องสะโพกก้นน่องทำได้หมดเลยไหม
อื ม
ทำได้ค่ะทำได้เลยก็คือทำได้ทุกบริเวณของร่างกายเลยแต่ว่าขอระยะ
อ่า อ่า
อืม
เวลาเว้นสักประมาณห้าถึงเจ็ดวันแล้วค่อยมาทำอีกทีก็ได้เพราะว่าตัวนี้ผลมันอยู่นาน
อื ม
หมายถึงว่าหมายความไม่เข้าใจหมายความว่าเอ่อเว้นห้าถึงเจ็ดวัน
ไม่ต้องมาทำ ค่ะ ค่ะแล้วค่อยมาทำซ้ำอีกทีหนึ่ง
อ้าวเหรอ
ทำทำส่วนส่วนเดิม
ได้ค่ะใช่
แล้วเกิดทำทั้งตัวในครั้งเดียวกันเลยอ่ะ
ทำได้ค่ะไม่มีปัญหา
แต่ต้องเปลี่ยนคนทำเพราะว่าเราทำไม่ไหวแน่ใช่ไหมคนเดียวทำทั้งตัว
นี่ พี่หมอเตือนผู้ชมทางบ้านนิดนึง
อืมว่า
คนบางคนนะนะพอทำสลายอย่างนี้ไปปุ๊บ กลับไปบ้านไปกินเหมือนเดิม ไม่ได้
อืม
ใช่ไหมครับ
ใช่ใช่
พี่หมอต้องแนะนำวิธีนิดนึง
คือพวกเครื่องมือพวกนี้เนี่ยนะมันเป็นการช่วยเป็นเครื่องมือตัวช่วยอะที่เรียกว่าคนที่คุมอาหารออกกำลังแล้วยังเหลืออีกสัดส่วนอีกหน่อยหนึ่ง
อืม ครับ
ค่ะ
อาจจะต้องใช้ตัวช่วยเพื่อให้มัน firm ขึ้นเพื่อให้มันกระชับสัดส่วนได้ดีขึ้น
อืม อืม
ซึ่งเครื่องไม้เครื่องมือเดี๋ยวนี้สมัยใหม่เนี่ยก็ไม่ค่อยมีความเจ็บปวดแล้วก็ได้ผลเห็นได้ชัดเจนนะครับเรียกว่าอันนี้ก็เอ่อเขาเรียกว่าเป็นสุดยอดเทคโนโลยีที่ทำแล้วเห็นได้ทันทีเลยทีเดียวแล้วก็ไม่เจ็บแล้วก็ไม่ทรมานด้วยใช่ไหมครับนะ
ครับ ครับ
ใช่เลย
อ่าอันนี้ก็
แล้วเห็นเห็นเห็นว่ามีอีกโปรแกรมหนึ่งระหว่างที่เราทำพวกนี้ไปแล้วเนี่ย ถ้าเราทานรู้สึกจะเป็น fat burn ที่พี่หมอบอกว่ามันมันช่วยประสิทธิภาพยังไงบ้าง
อ่า
ถ้าเกิดมันมามันมาผสานกันนะพี่หมอ
คือคืออย่างที่บอกว่าเราต้องควบคุมการทานใช่ไหมแล้วก็ออกกำลังอะไรไปด้วยทีนี้บางคนเนี่ยไม่สามารถควบคุมได้ไอ้ตัว fat burn ก็จะช่วยทำให้เรารู้สึกว่าไม่ค่อยอยากอาหาร
ครับ ครับ อืม
แล้วก็ปรับสมดุลของฮอร์โมนของเราแล้วก็ทำให้ระบบการเผาผลาญเราดีขึ้นนะครับเรียกว่ากระตุ้นทำให้เกิดการเผาผลาญการเอ่อสลาย
อืม อืม
fat ได้ดีใครที่เอ่ออยากเรียนรู้เรื่องราวเกี่ยวกับการเอ่อชะลอวัยนะครับอย่างที่เราได้พูดไปแล้วนะครับเรามีการสัมมนาศาสตร์ชะลอวัย ภาคประชาชนนะครับ ซึ่งจะจัดในวันที่ 12-13 พฤศจิกายนนี้นะครับ ค่าเล่าเรียนก็ครั้งละ 5,000 บาท 2 วันเต็มๆเลยนะครับความรู้เพียบ
ครับ
ในครั้งนี้จะเป็นเรื่องราวเกี่ยวกับฮอร์โมนนะครับ การ เอ่อการเอ่อคุมอาหารต่างๆ การออกกำลังต่างๆ ที่ช่วยกระตุ้นฮอร์โมนแห่งความอ่อนเยาว์ของเราให้ดีขึ้นนะครับ มีฮอร์โมน growth hormone เมลาโทนิน ไทรอยด์ menopause andropause ฮอร์โมนเพศชาย ฮอร์โมนเพศหญิง แล้วก็ไลฟ์สไตล์ต่างๆ อะไรบ้างที่จะ boost ฮอร์โมนของเรา ก็ถ้าสนใจก็สามารถติดตามเอ่อเอ่อขอเอ่อเอ่อรายละเอียดเพิ่มเติมได้ที่หมายเลขด้านด้านล่างนะครับ รวมไปถึงนะครับเอ่อการสัมมนาสวยกระชากวัยซึ่งอันนี้เป็นการสัมมนาแบบชิลๆเบาๆนะครับ มีการดีไซน์ makeover ใครอยากให้น้องเป้ makeover นะครับ ซึ่งเอ่อใน Facebook นะเขาก็มีการเมื่อวานนี้อ่านอ่านนะ
ส่งรูปส่งรูป
ขอบคุณน้องเป้มากที่ช่วยอุตส่าห์ดีไซน์หน้าให้พี่จนพี่สวย
อุ้ย
นะ ฉันอ่านไปฉันก็คิดว่า เอ๊ะเธอดีไซน์แต่ใครทำล่ะ มีแต่ดีไซน์
อ้าว เขาเรียกว่าพี่หมอ
นะมีแต่ interior ไม่มีวิศวกรในการก่อสร้างบ้านจะสวยได้อย่างไร
ก็ถึงบอกว่าสองอย่างต้องประสานกันถ้าเขียนแบบไม่ดีใช่ไหม
เออแล้วทำไม แล้วทำไมคนคนไข้เขาถึงชมเธอคนเดียวทำไมเขาไม่ชมฉันด้วย
ก็บอกนิดนึงใช่ไหมเวลาเข้ามาปุ๊บเนี่ยอุ้ยอุ๊ยเดี๋ยวขอเดี๋ยวขอเล่าเดี๋ยวขอเล่า
เออ
เมื่อวานมาเมื่อวานมาคนไข้มา
อ่ะว่ามา อืม
คนไข้บอกว่าคุณเป้ทำไมพูดน้อย
อืม
ทำไมไม่เหมือนในรายการพูดเต็ม max บอกว่าเราก็อึ้งแล้วบอกว่า
อืม เออ
ก็เวลาอยู่นี่ก็เออเออเอออ่าอ่างั้นพี่เอาแบบฉายเต็มก็ได้อะไรอย่างเงี้ย
อืม
ก็เลยซะ
อ่า
นั่น
ใช่ไหมเธอต้องเสมอต้นเสมอปลายนะ
ใช่ครับ
อืมคือเขาจะบอกว่าตัวจริงเขาว่าเรียบร้อยนะ
ใช่ครับ
ไม่เป็นแบบนี้เท่านั้นเองอันนี้ถูกบังคับให้เป็นใช่ไหม
ใช่ครับ ใช่ครับ
แล้วใครบังคับเธอล่ะ
เออไม่มีสิครับ
<laughs> นะ
นี่พี่หมอจะบอกว่ามันสบายนะ
อืม
แล้วก็ feeling ของมันเนี่ยก็คือ มันไม่มีอะไรที่แบบว่ารู้สึกยากเลย แล้วมันก็ไม่เจ็บไม่อะไร
อืม
เคยฟังจากคนที่ตบตบตบนะ
อืม
รู้สึกว่าเขียวช้ำแต่แบบนี้มันง่ายอ่ะ
เออไม่มีรอย
ค่ะ
แล้วก็นอน
อ๋อเดี๋ยวก่อนเมื่อกี้เขาบอกว่าทำแล้วมันจะอยู่ได้นานเท่าไหร่นะ
อ่าจริงๆช่วงแรกอะค่ะแนะนำให้ทำต่อเนื่องสักหกครั้งต่อกัน
หกครั้งต่อกันนะ
ใช่ใช่ค่ะ
ห่างกันครั้งละเท่าไหร่
อ่าหนึ่งสัปดาห์ค่ะ
ประมาณหนึ่งอาทิตย์ทำทีหนึ่งหนึ่งอาทิตย์ทำทีหนึ่งในแต่ละ
ค่ะ
area ใช่ไหม
ใช่ค่ะ
แล้วหลังจากนั้น
หลังจากนั้นเอ่อ
หกครั้งก็ประมาณเดือนครึ่งเท่านั้นเองนะอ่าแล้วหลังจากนั้น
เดือนครึ่งใช่ค่ะหลังจากนั้นอาจจะมา maintain ต่อเนื่องสำหรับบางคนที่ต้องการดูแลสุขภาพ
maintain คืออะไรอ่ะไอหุ่นยนต์ maintain ป่ะ
ของของของที่หลานเราเล่นหรือเปล่าเนี่ย
ไม่ใช่ maintain เขาแปลว่าประคับประคองต่อ
ใช
อ๋
่
เอ่อ
ค่ะให้
อ
นานเท่าไหร่ห่างกันเท่าไหร่
มาทำต่อ อาจจะสักสองสัปดาห์หรือเดือนหนึ่งมาทำสักครั้งหนึ่งก็ได้
สองอาทิตย์ถึงหนึ่งเดือนทำหนหนึ่งอ๋อก็สบาย
ใช่ค่ะ
อ๋อ
สบายนะไม่ต้องทำบ่อยถี่เท่าไหร่นะ
เพราะว่าจริงๆ เครื่อง body เนี่ยเครื่องที่ทำตัวส่วนใหญ่เขาจะให้ทำเป็นแบบวันเว้นวันหรือสามวันทำครั้งแต่ตัวเนี้ยพอเอามารวมพลังงานสี่อย่างร่วมกัน
อ่า โอเค
อืม
ทำให้ยืด
พลังงานสี่อย่าง
ใช่ค่ะ
หนึ่งคือ vacuum
แวคคูอัม
สองคืออินฟราเรด
ค่ะ
สามคือ RF และสี่ล่ะ
RF roller ค่ะลูกกลิ้งที่ใช้
อ๋อไอ้ที่หมุนหมุนเมื่อกี้ที่มันเราเห็นเป็นปากฉลามเมื่อกี้โอเค roller นะครับทีนี้เออเคยได้ยินเคยเห็นด้วยแหละครั้งแรกที่เขามาลองเนี่ย
ใช่ค่ะ ใช่เลย
เออ
เขายกก้น เขายกก้นเลย
เหรอ
ผู้หญิงบางคนก้นห้อย
อ๋อนึกว่าจะให้เราทำโยกก้นนะบอกไม่ต้องนะแล้ว
ใช่
อ้าว
เรื่องรอยแตกรายงานอาจารย์น้องโอเห็นบอกว่าที่ท้องที่
อืม
ค่ะ
อะไรก็ทำได้หมดเลย
ได้ค่ะ ยิ่งเฉพาะคุณแม่หลังคลอดอะค่ะที่หลังอ่าหลังคลอดแล้วเนี่ยหน้าท้องจะแตกลายต้นขาอะไรต่างๆ
อืม อืม อืม
ตัวนี้สามารถช่วยกระชับสัดส่วนได้ด้วย แล้วก็ลดรอยแตกลายต่างๆได้ด้วย
อ๋อ
อืม
เพราะว่าความที่มีอินฟราเรดเนี่ยแหละค่ะ
perfect
ผิวด้านบนถึงได้รับการทำให้กระชับรอยต่างๆ จะจางลงชัดเจน
อืมโอเค
อุ้ยดีเป็นทางออก
ใช่
นะครับ
เลย
นะ มีข่าวดีจะบอกด้วยนะครับว่าเรามีเครื่องนี้ที่นวมินทร์นะเอ่อ
ว่า
Festival Walk นวมินทร์อาร์ตวิลเลจใช่ไหมครับนะเครื่องนี้มีราคาหลายหลายตังค์อยู่นะนะครับ
ใช่แล้ว ครับ เออ
แต่ว่าท่านผู้ชมบางคนบอกโอ้อยู่ไกลจังเลยไม่มีโอกาส
ค่ะ
เรามีสาขาใหม่ที่เราเปิดตอนต้นรายการใช่ไหม
Terminal 21
Terminal 21 อโศก BTS มาได้ครับ แล้วก็เครื่องนี้มีที่อโศกไหมไม่มีนะครับ เพราะว่าเครื่องมันใหญ่มาก แล้วห้องที่นั่นเล็ก
แต่เราจะมีบริการ
แต่เราจะมีโปรแกรมใหม่นะครับ ติดตามชมอาทิตย์หน้านะครับ Smart Delivery ครับ ที่จะบริการคุณถึงบ้าน แล้วก็รับคุณถึงท่าอากาศยานสุวรรณภูมิ
นี
ดอนเมืองหมอชิต
่
เอกมัย รวมไปถึงสายใต้และกรุงเทพปริมณฑลรับจากบ้านเลยนะครับ
สุวรรณภูมิ
รวมไปถึง Terminal 21 ด้วยบริการรับส่งถึงที่มาใช้บริการที่นี่ได้ แล้วก็บริการส่งกลับบ้านได้ทันที ติดตามชมโปรแกรมเด็ด Smart Delivery ในอาทิตย์หน้านะครับ เราจะมีรายละเอียดมาให้เล่าให้ฟังนะครับว่า Smart Delivery เป็นอย่างไรบ้างแล้วทำอย่างไรนะครับ สะดวกง่ายสบายเหมือนยกสมาร์ทคลินิกไปไว้ที่บ้านคุณเลยนะครับโอเค
ครับถึงช่วงท้ายรายการนะครับพี่หมอพวกเราทั้งหมด
อืม
3 คนนะครับ ขอลาไปเพียงเท่านี้นะครับ และติดตามกับรายการดีๆ สาระดีๆ เรื่องราวของการดูแลสุขภาพจากภายในสู่ภายนอกรวมถึง Make Over ต่างๆ นะครับ เปลี่ยนคุณวันนี้ให้ดูดีกว่าที่คุณควรจะเป็นนะครับ
อย่าลืมนะครับ ถ้าอยากดูน้องน้องเป้ยกกระชับก้น ไปที่ Facebook อะไรนะ Facebook อะไรนะ
เข้าไปหาใน Google นะครับ Smart Clinic Facebook สบายสบายเลย
ไปหาใน Google ใช่นะครับมีคำถามอะไรส่งรูปถ่ายมาให้น้องเป้ Makeover 0 8 1 8 1 8 9 9 3 7 รวมถึงเอออยากสอบถามอะไรเพิ่มเติมนะครับ โทรมาที่สำนักงานใหญ่ 02 907 0248 ตามหมายเลขที่ขึ้นด้านล่างหน้าจอได้เลยนะครับ
ครับผมวันนี้เราสามคนขอลาไปเพียงเท่านี้ครับ ติดตามกันได้ใหม่นะครับ ดูแลกันได้ใหม่อีกครั้งหนึ่งครับ กับวันเสาร์หน้านะครับ เวลาเดียวกันนี้นะครับ วันนี้เราไปไปก่อนนะ บ๊ายบาย
ครับสวัสดีครั
สวัสดีคร บัเอาลาลาไปท่านี้เลยดีกว่านะ
บ
โอเคครับ
เสร็จหรือยังอันเนี่ย เอวก็มีกันนิดนึงทำซะตั้งนาน เสร็จหรือยังอันเนี่ย